ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กันยายน2563เลขที่ออก 999 997 999 997 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1เลขที่ออก 999 996 999 996 999 998 999 998 เลขท้าย2ตัว1รางวัลรางวัลละ 2,000 บาทเลขที่ออก 98 98 เลขหน้า3ตัว2รางวัลรางวัลละ 4,000 บาทเลขที่ออก 636 636 725 725 เลขท้าย3ตัว2รางวัลรางวัลละ 4,000 บาทเลขที่ออก 342 342 957 957